大家好
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาการสอนภาษาจีนในฐานะภาษาต่างประเทศ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันเฟิร์นค่ะ
ดิฉันมุกค่ะ ดิฉันต้นอ้อค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาทำอะไรกันคะคุณเฟิร์น
วันนี้เรามาห้องสมุดจีนแบรี่ค่ะ
เวลาที่เพื่อนๆมาห้องสมุด เพื่อนๆนึกถึงอะไรกันบ้างคะ
หนังสือค่ะ
บรรณารักษ์ค่ะ
แอร์เย็นๆค่ะ
คอมพิวเตอร์ค่ะ
โต๊ะอ่านหนังสือค่ะ
และยังสามารถมีห้อง meeting room สามารถประชุมได้ด้วยค่ะ โห ห้องสมุดมีอะไรเยอะแยะมากมายกันเลยนะคะนอกจากหนังสือเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูในห้องสมุดจีนแบรี่กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลย
โต๊ะภาษาจีน อ่านว่า 桌子桌子 คอมพิวเตอร์ ภาษาจีน อ่านว่า 电脑电脑 เก้าอี้ ภาษาจีน อ่านว่า 椅子椅子 หนังสือ ภาษาจีน อ่านว่า 书书 บรรณารักษ์ ภาษาจีนอ่านว่า 图书馆员图书馆员 ห้องประชุมหรือห้อง meeting room นะคะ อ่านว่า 会议室会议室 นวนิยายหรือเรื่องสั้นนะคะ อ่านว่า เสี่ยวชัว เสี่ยวชัว รายงานการวิจัยนะคะ อ่านว่า เป้าเก้าเหยียนจิว เป้าเก้าเหยียนจิว ต่อมานะคะ วิทยานิพนธ์ ภาษาจีนอ่านว่า รุ่นต้วน รุ่นต้วน ต่อมาค่ะ หนังสืออ้างอิง ภาษาจีนอ่านว่า กงจี้ชู กงจี้ชู ตำราภาษาต่างประเทศ ภาษาจีนอ่านว่า ว่ายเหวินเคอเปิ่น ว่ายเหวินเคอเปิ่น ตำราภาษาไทย ภาษาจีนอ่านว่า ไท่เหวินเคอเปิ่น ไท่เหวินเคอเปิ่น นิตยสาร ภาษาจีนอ่านว่า 杂志杂志 เครื่องถ่ายเอกสารอ่านว่า ฟู่ยิ่นจี ฟู่ยิ่นจี
请问你有这本书吗？我在这边借这个书了，但是你可以去借。如果你想要借这本书。
那我去借这本书。
你带学生证吗？
来来，给你。
好的，谢谢。
图书馆员，我还这本书，你借两本书。
可以。你带学生证吗？带了。给你。好的，这两本书可以借几天？
这两本书可以借7天。
好的，谢谢。
ก็อยากฝากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ใช้ภาษาจีนกันวันละนิดนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปที่ประเทศจีนนะคะ หรือว่า图书馆ที่จีนนะคะ ก็ลองถามหาหนังสือหรือว่าลองยืมหนังสือนะคะ ดู คำศัพท์ต่างๆที่เราได้สอนไป ถ้าเพื่อนๆไม่ทันนะคะ ให้เพื่อนๆกดกลับไปที่วินาทีแรกนะคะ วินาทีแรกนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ไปฝึกพูดให้เป๊ะจำคำศัพท์ให้ได้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเก่งภาษาจีนค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เราพาชมห้องสมุดจีนแบรี่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้รู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องสมุด แล้วก็บทสนทนาเกี่ยวกับการยืมคืน การถามหาหนังสือนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
ถ้ามีโอกาสเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปเจอกันที่ประเทศจีนนะคะ แล้วอย่าลืมมาหาพวกเราที่ทูชูกวนนะคะ
谢谢大家ขอบคุณค่ะ
再见。